สวัสดีครับชาวราศีกุมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมหรือชาวราศีกุมสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนตุลาคม 2567 นี้เป็นในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดยังไงสำหรับตัวคุณเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถทัก Line ID มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ที่เรามาดูกันว่าเขาคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างรับแปะพลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกสำหรับตัวเขาคนนั้นได้เป็นไพ่ ไนท์ถือไม้ The Empress 1 ถ้วย 4 เหรียญ 9 เหรียญนะครับ Judgment The World The Moon แล้วก็เป็นไพ่9ถ้วย ใบสุดท้ายนะครับ5เหรียญอิทธิพลใต้สำรับราชินีถือถ้วยครับโอเคทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าโอกาสแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์เขาจะคิดยังไงกับคุณกันบ้าง เท่าที่ดูนะครับชาวกุมลัคนากุมตอนนี้ดาวประจำความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยคือดาวอาทิตย์ได้โคจรอยู่ที่ราศีกันนะครับเป็นภพเรือนมรณะแล้วก็ร่วมกลุ่มกับดาวพุธถูกดาวประจำตัวของคุณคือดาวราหูเล็งนะครับเล็งในที่นี้ทำให้ชาวราศี กุมลัคนากุมอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะดาวราหูเนี่ยบังเอิญเวลาโคจรเล็งกับดาวอาทิตย์เนี่ยมันหมายถึงว่าดาวอาทิตย์จะถูกดับ นะครับจะถูกดับลงทำให้อิทธิพลในเรื่องของความรู้สึกของเขาเนี่ยกลับกลายเป็นความโศกเศร้าความหมองใจความรู้สึกในเรื่องของสิ่งที่อาจจะดูเหมือนกับว่ามีความวิตกความกังวลมีปัญหาในเรื่องของสิ่งต่างๆเกิดขึ้นแล้วดาวคู่ของคุณเนี่ยในช่วงแรกเนี่ยก็อยู่ในเรือนมรณะด้วยอาจจะทำให้เกิดในเรื่องของการที่ต้องแบบมีความห่างเหินกันมีความรู้สึกที่อาจจะไม่ตอบรับในช่วงครั้งชั่วคราวนะครับแต่ก็อยากจะบอกว่าไพ่มันเป็นพลังงานดีๆอยู่เหมือนกันเพราะอาจจะเป็นอิทธิพลของดาวอาทิตย์เนี่ยคือดาวคู่ของคุณกำลังจะเดินโคจรเข้ามาทับนะครับในเรือนสุภะแปลว่าการเติบโตการพัฒนาการต่อยอดอีกครั้งหนึ่งร่วมกลุ่มกับดาวศุกร์นะครับก็คือดาวคู่สมพลฤกษ์นั่นเองก็เลยอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของความรู้สึกที่มีความรักความสัมพันธ์นั้นก่อเกิดกำเนิดในทิศทางที่ดีขึ้น อีกนัยยะสำคัญหนึ่งดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรอยู่ในภพเรือนพันธุนะครับเป็นตำแหน่งประทุมเกณฑ์จึงทำให้เกิดแรงเนื้อหอมในเรื่องของความรู้สึกที่คุณนั้นยังมีพลังงานนะครับในการดึงดูดใจความรู้สึกดีๆกับเขาอีกครั้งหนึ่งที่เรามาดูไพ่กันนะครับไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าตอนนี้เขาอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนกับเนกาทีฟในเรื่องของความรู้สึกบ้างอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการที่คุณกับเขามีความรักความสัมพันธ์ที่ยังไม่ตอบรับกันในชั่วขณะหนึ่งแต่มันมีหนึ่งถ้วยปรากฏขึ้นมาโอกาสของความรักความสัมพันธ์จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับมีไพ่ใบนี้คือไพ่ judgment เขาอาจจะค่อยๆคลี่คลายสถานการณ์นะครับในเรื่องของความรู้สึกอยากจะมี commitment อยากจะมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นก็อาจจะเป็นไปได้แต่มันมีเงื่อนไขอยู่อย่างหนึ่งคือตอนนี้เขาอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการที่อาจจะดูนิ่งดูเงียบไปบ้างอย่างที่บอกว่าดาวคู่ครองคนรักของคุณตกในเรือนภพเรือนมรณะในช่วงแรก อาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะเป็น long distance หรืออาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการที่อาจจะอยู่ไกลกันคนละที่หรืออาจจะมีความรู้สึกที่ยังห่างกันไปในชั่วครั้งชั่วคราวนะครับเกิด9เหรียญเกิดขึ้น9เหรียญเนี่ยมันเป็น safe zone อย่างหนึ่งที่เขาอาจจะดูมีความสุขกับสิ่งที่เขาทำในสิ่งที่เขาเป็นโดยที่อาจจะยังไม่ได้แบบมีการปฏิสัมพันธ์กับตัวคุณสักเท่าไหร่นะครับ9ถ้วยนะ9ถ้วยกับ9เหรียญเหมือนกันเลยนะครับในลักษณะของความรู้สึกคือมีความสุขกับตัวเองมากขึ้นแต่มันอาจจะทำให้เขามีโลกส่วนตัวกับตัวคุณมากขึ้นด้วยเช่นกันเนาะดังนั้นเนี่ยอาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะต้องแบบห่างกันชั่วระยะเวลาหนึ่งหลายคนอาจจะบอกว่าถ้าเขามีความสุขกับตัวเองทำไมเขาต้องอยากมีเราใจเย็นๆครับคือเขาอาจจะแค่อยากมีความรู้สึกในเรื่องของอะไรที่มันไม่ต้องแบบมีปัญหามารบกวนในเรื่องของความคิดหรือสติ ความรู้สึกอะไรของเขามากจนเกินไปเพราะว่าไพ่มันบ่งบอกว่าตอนนี้เขากำลังคร่ำเครียดอยู่กับปัญหากับความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ตอบรับนะครับความรู้สึกในเรื่องของความตกระกำลำบากนะแล้วก็ให้เป็นนี้ The Moon The Moon เนี่ยคือสัญชาตญาณที่อาจจะดูเหมือนกับว่าคิดลบคิดมากเกินไปอะไรแบบเนี้ยมันทำให้เขาไม่กล้าที่จะออกจาก safe zone มากจนเกินไปมีไพ่4เหรียญด้วยนะครับ4เหรียญ9เหรียญแล้วก็ไพ่9ถ้วยเนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของ safe zone นะครับมันเป็นอะไรที่เขาอาจจะยังไม่อยากจะออกมาเผชิญกับความรู้สึกที่มันอาจจะทำร้ายในเรื่องของสภาวะอารมณ์และสภาวะจิตใจของตัวคุณเองก็ได้ มองในแง่ดีคืออย่างน้อยเขาก็ไม่อยากจบกับเราเขาก็เลยอาจจะนิ่งแล้วก็เงียบห่างหายไปชั่วครั้งชั่วคราวก็ได้เช่นกันนะครับประมาณนี้แต่ถ้าเกิดคุณมีความรู้สึกว่าไม่อะถ้าเกิดอยากจะไปก็ไปเถอะไม่ต้องมาแบบล่ำลี้ล่ำไรบางคนอาจจะมีความรู้สึกใช้อารมณ์กับในเรื่องของการตัดสินใจอันนี้ก็แล้วแต่บุคคลนะครับอันนี้ก็คุณก็ตัดสินใจได้เลยเพราะว่านี่คือดวงของคุณเนาะแต่ว่าการที่เราจะ guideline เนี่ยเราก็ไม่อยากจะให้ใครมาเลิกกันมาทะเลาะกันมามีปัญหากันนะครับเราก็พยายามชี้ในเรื่องของ สิ่งที่อีกคนหนึ่งอาจจะกำลังมีภาวะอารมณ์ความรู้สึกที่อาจจะยังไม่ตอบรับเพราะเขาอาจจะมีเหตุผลของเขาเพราะเขาอาจจะยังไม่สบายใจเขาอาจจะยังมีความรู้สึกกดดันอาจจะมีความรู้สึกคาดหวังอะไรแล้วมันอาจจะยังดูลำบากต่อความรู้สึกที่เขาอาจจะยังไม่กล้าก้าวข้ามผ่านในเรื่องของปัญหาตรงนั้นแต่ในท้ายที่สุดแล้วไพ่บอกว่ายังไงโอกาสของความรักความสัมพันธ์มันก็ย่อมกลับมามีโอกาสดีๆความรู้สึกดีๆพอ9ถ้วยเขาก็ยังรู้สึกดีกับคุณอยู่เพียงแต่การที่เขาปลีกวิเวกหรือว่าอาจจะต้องการอยู่คนเดียว9เหรียญเนี่ยมันหมายถึงตัวเขาเองอาจจะแค่ต้องการคิดทบทวนอะไรนะครับบางสิ่งบางอย่างโดยที่อาจจะอยากเริ่มต้นอยากจะปล่อยวางเพราะว่าไพ่ judgment หมายถึงการปล่อยวางการหลุดพ้นแสดงว่าเขาอาจจะหลุดพ้นแล้วก็ปล่อยวางได้เพราะเขามีอิสระในเรื่องของความคิดที่อยู่กับตัวเองมากขึ้นได้ไตร่ตรองได้มองอะไรได้ชัดเจนขึ้นนะครับหนึ่งถ้วยคือมันเป็นพลังงานของการเริ่มต้นมันเป็นพลังงานของการที่เขาอาจจะอยากมี passion นะครับที่ดีกับตัวคุณอีกครั้งหนึ่งอัศวินถือไม้เกิดขึ้นนะครับอัศวินถือไม้คือการมี passion กับเรื่องของความรู้สึกอารมณ์นะครับสิ่งดีๆที่อยากจะไปต่อนะครับแล้วก็มีแรง ปรารถนาที่อยากจะมุ่งไปสู่ความสำเร็จในเรื่องของสิ่งที่อยากจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆเห็นไหมครับไพ่มันร้อยเรียงกันในลักษณะที่ว่าอยากจะลืมสิ่งเก่าอยากจะโละสิ่งเก่าแล้วก็เริ่มต้นสิ่งใหม่นะนี่คือสิ่งที่เขาอาจจะอยากทำเพื่อให้ความสัมพันธ์มันดำรงอยู่ต่อหรือความสัมพันธ์คุณกับเขาเนี่ยจะมีโอกาสแนวโน้มของการที่จะได้รับโอกาสดีๆต่อกัน ถ้าเกิดคุณพยายามเข้าใจเขานะครับราชินีถือถ้วยราชินีถือถ้วยคือการเข้าใจนะครับการปรับการเรียนรู้ต่างๆฉลาดนะครับมีไหวพริบต่างๆที่จะแบบเหมือนแบบทำให้เขามีความรู้สึกดีขึ้นสบายใจขึ้นอ่ะมันก็กล้าที่จะทำให้เขาออกจาก safe zone ที่จะเข้าหาคุณได้ดีขึ้นก็ได้เช่นกันนะครับอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะที่จะทำให้ทุกอย่างมีโอกาสของการที่จะมีการปรับและการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีการปลดล็อกในบางสิ่งบางอย่างที่คุณกับเขามีปัญหาหรือมีประเด็นอะไรกันในช่วงของอดีตที่ผ่านมามันก็อาจจะทำให้คุณกับเขาสามารถที่จะ ปรับและเคลียร์กันได้ดีขึ้นจากไพ่ The World นะครับ The World คือการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ที่อาจจะวนลูปกลับมาที่เดิมในลักษณะที่ว่าคุณเคยดีกับเขายังไงนะครับตอนนี้มีปัญหาสุดท้ายมันก็ต้องวนลูปกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีไพ่ใบนี้คือ The Empress นะครับ Empress กับ The World เนี่ยหมายถึงตัวคุณเองอาจจะใช้เวลากับการปรับการแก้ไขปัญหานะครับทำให้ทุกอย่างนั้นกลับมามีโอกาสดีๆความรู้สึกดีๆทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานั้นเกิดพลังงานที่จะทำให้เกิดความรู้สึกแบบ โอเคขึ้นดีขึ้นแล้วฟื้นฟูสภาวะอารมณ์จิตใจนะครับความรู้สึกในสิ่งต่างๆได้พัฒนาดีขึ้นเติบโตขึ้นมากขึ้นแบบนี้เป็นต้นอาจจะมีโอกาสได้คอมมิตเมนต์ต่อกันที่ดี The Empress เนี่ยเวลาปรากฏขึ้นมาแปลว่าคุณอาจจะมีความสุขความสมหวังที่ดีได้รับการ สนับสนุนการยอมรับหรือว่าการใส่ใจการ take care การดูแลซึ่งกันและกัน นะคู่กันแล้วยังไงก็ไม่แคล้วกันหรอกครับยังไงก็มีโอกาสที่จะกลับมามีโอกาสดีๆความรู้สึกดีๆถ้าเกิดคุณละทิ้งสิ่งเก่าได้ถ้าเกิดคุณปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างทำให้เขามีความรู้สึกปล่อยวางได้โอเคทุกอย่างมันกลับมา soft landing ได้ดีขึ้นนะครับทุกอย่างจะโอเคขึ้นเพราะว่าอย่างที่บอกว่าดาวอาทิตย์กับดาวพุธกำลังจะโคจรเข้าสู่เรือนสุภะแล้วแปลว่ามีโอกาสต่อยอดพัฒนาที่ดีนะครับจะออกจากเงาราหูเพราะเงาราหูเนี่ยเวลาโคจรเนี่ยจะเกิดสุริยคราสในราศีกันนะครับเล็งราศีมีนเนาะก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาตรงนั้นเกิดขึ้นถามว่ากันกับมีนมันเกี่ยวอะไรคนไม่ได้เรียน horasat อาจจะงงจริงๆแล้วเรือนนะครับราศีกันกับราศีมีนเนี่ยนะครับมันมีอิทธิพลทุกราศีแต่มันจะเกิดในเรื่องอะไรอย่างคุณจะเกิดไปในลักษณะของเรื่องการเงินนะครับผลประโยชน์แล้วก็เรื่องของมรณะคือการจากลาหรือการจบสิ้นเห็นไหมครับมันอยู่ที่ว่าเราจะจบปัญหาลงได้ไหมถ้าเราจบปัญหาได้ทุกอย่างก็ดีขึ้นทุกอย่างก็มีการฟื้นฟูที่ดีขึ้นนะครับดังนั้นก็ลองให้โอกาสเขาอีกสักระยะหนึ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นในลักษณะของการเริ่มต้นสิ่งดีๆอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ